สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะแต่วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย อ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม กันเนาะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการตามเรากันได้เลย อ่ะแล้วเราก็ได้เข้ามากันได้แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามาก็อาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่ในหน้าต่างตรงนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะเราได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลกันไปแบบนี้และแถมยังสามารถที่จะสมัครผ่าน Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านนี้กันก็ได้ด้วยก็จะเป็นการสมัครกันสองรูปแบบเนาะเราได้เข้ามาก็แล้วสะดวกช่องทางไหนในการสมัครเราก็สามารถที่จะเลือกทำการสมัครไปได้เลยหรือถ้าหากเราได้ทำการสมัครกันไปแล้วและมีสมาชิกกันอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะมากดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย และก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยจะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เราได้สามารถที่จะมาทำการหรือใช้งานกันได้และแถมว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้เป็นส่วนโปรไฟล์เราให้เราได้สามารถที่จะดูกันเอาไว้เพื่อได้สามารถที่จะมาเช็คและมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะนะคะใครที่ได้เข้ามาใช้งานไปครั้งแรกยอดเงินตรงด้านนี้ก็จะไม่มีกันอยู่แล้วหรือว่าใครที่เคยได้เข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินก็อาจจะหมดกันไปแล้วก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาทำการก็เราได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงนี้กันก่อนได้ที่หน้าต่างคำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วเราก็ได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเนาะที่หน้าต่างตัวตอนนี้นี้เขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถจะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้ในการเติมเงินกันได้ด้วยหากเราได้เข้ามากันแล้วเรากดเข้าไปที่คำว่าช่องทางพอที่ช่องทางจะมาเปิดนี้ให้เราได้เลือกเติมเงินกันได้อยู่สามช่องทางหากเราได้เข้ามากันแล้วสะดวกช่องทางไหนเราก็เลือกกันไปแล้วทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายกันได้เลยหรือถ้าหากว่าได้ไม่ชูคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้าไปทำการสั่งซื้ออะไรกันไป อาจจะเติมเงินไปเสร็จแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะ และเราก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกที่หมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะเราได้กดมาที่ในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการเนาะเราก็เลื่อนหาโดยส่วนหมวดหมู่ก็คือการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวคลิป TikTok เนาะเราก็เลื่อนหาดูเขาก็ได้อยู่ตรงนี้เลยให้เราได้กดกันไป พอเราเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่เราจะมาเลือกกันที่บริการบริการเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เราจะขอเลือกเป็นบริการที่สองเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่และบริการที่ท่านผู้ชมต้องการในนี้ให้กดกลับมาที่ตัวของคลิป TikTok ท่านผู้ชมเพื่อให้มาทำการลอกลิงก์ถ้าเลือกคลิป TikTok กันมาแล้วทีนี้ให้เอาลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม อ่ะพอได้ใส่ตรงนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้เราได้มากดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะและเราก็ได้สั่งซื้อกันได้แล้วแบบนี้ในคำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูได้เป็นแบบนี้และแถมในคำสั่งซื้อแบบนี้ก็ยังสามารถจะได้เช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้ด้วยเผื่อได้สั่งซื้อกันไปอาจจะดูเช็คดูยอดกันดูนะว่าสถานะเขากำลังทำการให้กับเราหรือเปล่าหรือว่าเว็บไซต์กำลังทำการให้เราอยู่หรือเปล่าเราสามารถได้เช็คดูยอดออเดอร์ของเรากันได้แค่เราได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าประวัติการซื้อ และพอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างประวัติการซื้อที่หน้าต่างตรงหน้าที่นี้เขาจะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกให้เราได้ดูยอดออเดอร์สถานะกันได้แบบนี้กันเลย อย่างออเดอร์ที่ได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เขาแจ้งบอกสถานะกันมาว่า เราดำเนินการเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือถ้าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาทำการสั่งซื้ออะไรกันไป อาจจะมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องกันก่อนได้ของการสั่งซื้อหรือว่าสั่งซื้อกันมาแล้วออเดอร์อาจจะมีการยกเลิกเนาะเอาง่ายๆหากว่าใช้งานกันแล้วมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องในด้านการใช้งาน เราก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ที่ตัวของตัวนี้ของเว็บไซต์เราที่คำว่าตั๋ว อ่ะแล้วเราก็ได้เข้ามากันได้แล้วที่ในส่วนของตัวตรงหน้าที่นี้เนาะหากเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างตรงหน้าที่นี้ ก็จะเป็นหน้าต่างให้เราได้สามารถที่จะเอาไว้เพื่อได้ไปแจ้งปัญหาหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก้มินกันได้แค่ได้เข้ามากันได้แล้วทีนี้ก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความมาตรงหน้านี้กันไปที่เราเกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้อง และพอได้แจ้งกันไปเสร็จแล้วทีนี้ก็กดส่งตั๋วกันไปถึงง่ายๆ ก็จะเป็นการให้เราได้แจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก้มินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หรือว่าถ้าใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาทำการสั่งซื้ออะไรกันไป อาจจะไม่ได้มีปัญหากันหรือว่าเกิดขัดข้องอะไรยังไงในด้านการใช้งานของตัวเว็บไซต์แต่ว่าได้ใช้งานกันไปแล้วรู้สึกสนใจจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้ามาใช้งานตามตีดูหรือว่าอยากจะลองให้เพื่อนมาลองใช้งานตามดูเนาะเราสามารถที่จะแนะนำคนอื่นๆของเรากันได้แบบง่ายๆหากเราอยากจะลองแนะนำแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้สำหรับมาที่คำว่าแนะนำเพื่อนพอเราเข้ามาที่หน้าต่างตัวหน้าที่นี้กันแล้วทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือก็คนรู้จักของเราและเพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขาได้กดเข้ามาที่ลิงก์โดยไซต์เพียงเท่านี้ง่ายก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วดูถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนได้สั่งซื้อกันไปอาจจะอยากดูยอดกันก่อนมากกว่าว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง ก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ที่ตัวของเว็บไซต์ที่จะตัวคลิป TikTok แล้วนะว่าตอนนี้ยอดไลค์เขากำลังดูการเพิ่มขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะก็คนดูเขาก็ได้มีอยู่ที่ห้าเดี๋ยวเรามาลองเนื้อจอเช็คกันดูดีกว่าว่าจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะถึงไหนกันแล้ว อ่าแล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เราเริ่มการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของตัวคลิป TikTok ของเราเขาได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จจนครบเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะก็จากเมื่อกี้ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปเนาะก็มีอยู่ที่ห้าแต่พอเราสั่งซื้อกันไปนั่งรอสักครู่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาได้เป็นหนึ่งร้อยสิบแปดกับวันที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะเหลือวิธีขั้นตอนก็ไม่ได้ยากอะไรเลยหากว่าใครได้ดูจนถึงตอนนี้ยังไม่ทันได้เข้ามาทำตาม ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาทำตามหรือเข้ามาใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยกับในตัวของเว็บไซต์หรือว่าหากได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดเป็นปัญหาไปยังให้ได้สามารถที่จะให้ไปแจ้งให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก้ไขกันได้สำหรับในส่วนของตัวที่เราได้บอกกันไป แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้หากว่าเราพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนไหนได้ดูกันแล้วเข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอในวันนี้สำหรับวันนี้เราก็ไม่มีเวลามากแล้วขอขอบคุณนะ